สวัสดีค่ะ พามาเก็บเห็ดค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เรียงซาบลาบเลยอ่ะ แล้วดอกใหญ่มาก ก็น่าจะเป็นหัวเชื้อแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ได้เก็บนะคะเมื่อวาน พอดีเมื่อวานฝนมันตก นี่นะคะ นี่นะคะที่มันจะออกเดี๋ยวมันก็ออกนะคะนี่ อันนี้ที่เก็บไปแล้วนะ ที่เก็บไปแล้ว เชื้อก็เกาะแน่นมากนะคะ เกาะรากแน่นมากเลย พวกนี้ก็จะออกหมดแล้วค่ะ พวกนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำยุบน้ำลดลงไปนี่ก็ออกค่ะ มันดอกเล็กๆก็ยุบไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บด้วยกัน ปลูกก็ไม่ยากหรอกค่ะ โอ้ยฝนตก ฝนตก ดอกเล็กก็มีด้วยด้วย ดอกเล็กก็มีพี่น้อง นี่เห็นป่ะจ้า นี่ นี่จ้ะ เต็มเลย ดอกเล็กๆ ฝนตกเนาะเมื่อวานนี้ก็เลย ดูเห็น เอาเห็นแค่นี้เหรอ อ๋อ ยังในทางนี้ มันดอกยังเล็กอยู่เนาะ อาจจะมองเห็นไม่ชัด อ่า น่าจะเยอะอยู่แต่ว่ามองไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเนาะ แล้วเออโอ๊ย ต้นแก่ต้นแก่เกี่ยวหัว เก็บตัวนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ไอ้ที่ปลูกก็มีต้นต้นแก่นะคะ ต้นแก่ เออต้นแก่แล้วก็ต้นแคนะคะ ส่วนต้นสโหนพวกนี้ยังไม่ได้ลงเชื้อนะคะ เพราะว่ามันยังไม่แก่นะคะ ต้องให้มัน มันออกดอกสักพักก่อนค่อย ค่อยลงเชื้อนะคะ มาแล้วมันจะออกไวนะคะ แต่ถ้าใส่ตั้งแต่มันยังเล็กมันจะออกช้านะคะ นี่จ้าพี่น้อง ดอกนี้ไม่ใหญ่นะ เก็บดอกสองเลย นี่จ้า เต็มมือแล้วเดี๋ยวโอ้ยเก็บยากๆนี่จ้ะโอ้ดูเสื้อเพิ่นห้อยเสื้อเพิ่นนะเพิ่นเต็มเลยอยู่ในนี้เดี๋ยวออกโอ้ยยุงกะหลายโอ้ยยุงกะกัด จ้ะ ซื้อมาไว้คือเก่าเนาะ โอ้ยยุงกัดคอ โอ้ยยุงหลายขนาด จ้ะมาเก็บดอกใหญ่กัน เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งหม่องนี้เด้อมันสิติดกับรากแบบแน่นคือใส่กับรากเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะ เห็นรากบ่จ้ะนี่จ้ะ นี่ยังมีดอกน้อยๆเต็มอยู่ เบิ่ง รากแข็งแรงขนาดค่ะ ขึ้นได้บ่น้อ โอ้ เอา ฐานน้อยโพดมา มาจ้ะเก็บต่อเก็บต่อ อันเกิดก็กำลังเกิด สวยงามมาก <coughs> อันนี้คือตอนราดเชื้อเราเห็นนะคะ นี่จะโตแล้วนะ แต่รอบใหม่ยังไม่เห็นเนาะแต่ไม่รู้ว่าเหยียบไปหรือยัง แต่ก็ไม่เป็นไร เหยียบแล้วก็เกิดใหม่นะคะมันเกิดไม่ยาก นี่จ้า อืมงาม ดอกยังแข็งอยู่นะคะ นี่จ้ะ เป็นไง เออยุงกัดยุงกัดยุงกัดหู โอ้ย นี่จ้า อันนี้คือต้นว่านะคะพี่น้อง ต้นห้าต้นว่าก็จะปลูกแซมไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแคก็จะตายแต่เราก็ปลูกตลอดนะคะ พวกแค พวกว่าต้นแค นี่ก็จะ ปลูกทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ปลูกด้วยกัน เพราะว่าเห็ดมันชอบออกแบบนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็น เพราะว่าแคก็แก่แล้ว ถ้าเห็ดออกก็แสดงว่าแก่เต็มที่แล้ว ก็อีกไม่นานก็น่าจะหมดอายุ ของแคละ จ้ะ ทางนี้ยังไม่ออกนะ แต่ออกตลอดนะ ทางนี้จะออกก่อนเพื่อนนะ แต่ว่าเก็บไปแล้ว ก็ออกตามพื้นพวกนี้ไปเลย อันนี้ก็ หนอนจ้า บ้งขมเนี่ย ดาดเจ็บขนาดอันนี้ พี่น้อง ไก่มันเชียว อันนี้ก็ ต้นผักหวานค่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าให้ออกหมดนี่ก็ โอ้ พอแล้วจ้ะ ตอนนี้ออกอยู่ ยังออกบ่หลายปานใดเนาะจ้ะ ยังออกบ่ทั่ว ถ้าออกหลายกว่านี้ก็สิ ถ่ายให้เบิ่งหลายกว่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ แต่ว่ามันออกตลอดเนาะจ้ะ ออกบ่เคยขาดเลยเด้จ้ะ ออกทั้งปี ทั้งปีจริงๆค่ะ นี่ละจ้ะ ขอบคุณค่ะ